สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันเป็นประจำนะครับกับผมพงษ์พสุนาพรหมและรายการ CEO Talk ครับ รายการที่จะทำให้ท่านผู้ชมได้รับฟังข้อมูลและก็เรื่องราวของเพื่อนๆที่กำลังชมรายการของเราอยู่ครับ เพราะว่าคำถามที่เรานำมาออกอากาศ ก็จะเป็นคำถามที่ท่านผู้ชมส่งมานั่นเองครับ ตามอีเมล address ที่ปรากฏอยู่หน้าจอโทรทัศน์นี้แหละครับ ไม่แน่นะครับหนึ่งท่านที่กำลังชมรายการของเราอยู่ เรากำลังนำคำถามของท่านนี่แหละ มาร่วมพูดคุยในรายการ และแขกรับเชิญของเราในวันนี้ครับ ท่านประธานกรรมการบริหารบริษัท Giffarine สกายไลน์ยูนิตี้จำกัด แพทย์หญิงนลินี ไพบูลย์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เป็นเรื่องของคนที่ใจยังกล้าๆกลัวๆครับคุณหมอ เขาเริ่มต้นทำธุรกิจกิฟฟารีนมาได้ประมาณ สอง เดือน
อืม
จะว่าไปแล้วก็เป็นนักธุรกิจมือใหม่นะครับแต่เขาบอกว่าใจยังกล้าๆกลัวๆเพราะว่าบางทีเขานัดหมายผู้มุ่งหวังเนี่ยนัดหมายได้ด้วยนะฮะไปเจอแล้ว
ใหม่ ค่ะ
แต่ตอนไปคุยเจอกันซึ่งซึ่งหน้าเนี่ยเข้าเรื่องกิฟฟารีนไม่ได้อะคือไม่รู้จะเข้าตรงไหน ไม่รู้จะเข้ายังไง ไม่รู้จะพูดยังไงดี ในใจก็เลยมีความรู้สึกว่านัดหมายได้ แต่พูดเรื่องกิฟฟารีนเนี่ยไม่กล้าพูดครับคุณหมอ เขาจะมีวิธีการก้าวข้ามผ่านไอ้ความรู้สึกนี้ไปได้ยังไง และจะทำยังไงให้เขารู้สึกว่ากล้าพูดมากขึ้นนะ
มันมาจากคำว่าไม่กล้าใช่ไหมล่ะ
ครับใช่ครับ
ใช่ไหมคะความว่าไม่กล้าเนี่ยบางครั้งมันมาจากความไม่รู้ลึกพอ
อืม
ไม่มีข้อมูลมากพอ
ครับ
แล้วก็ยังขาดประสบการณ์ซึ่งเป็นเรื่องธรรมชาติมากเลยนะคะ
ครับ อืม
มันก็เหมือนบทเรียนบทหนึ่งที่คุณกำลังค่อยๆก้าวข้ามไปแล้วคุณจะค่อยๆเก่งขึ้นนะคะ
ครับ
แต่วิธีทำให้โอกาสของความสำเร็จจะมีมากขึ้นก็คือว่าถ้าคุณสามารถนัดหมายเพื่อนได้ล่ะ หมอก็ตอบได้อันนึงแล้วว่าเพื่อนก็คงชอบคุณพอสมควรยอมรับนัด
อืม ครับ
แต่เขาอาจจะยังไม่รู้ว่าคุณจะพูดอะไรกับเขา
ครับ
นะคะ พอคุณไปเจอหน้าเขา และความที่คุณยังไม่มีความพร้อมใดๆเลยทำให้คุณไม่กล้าพูดนะคะ
ครับ
ข้อแรกเนี่ยเตรียมความพร้อมในเรื่ององค์ความรู้ ข้อสองเนี่ยอยากให้คุณเนี่ยไปแบบที่ทำให้เขาเนี่ยรู้สึกตกตะลึง ว่าคุณช่างดูดีกว่าที่เคยเห็น
อืม
ไม่น่าเชื่อเลยมันเป็นเพราะอะไร คุณทำได้ไหมอะนะคะ
ครับ
เช่นแต่งเนื้อแต่งตัวเนี้ยบขึ้น เคยเป็นคนไม่ดูแลตัวเองวันนี้ก็แต่งตัวสวย หน้าตาแจ่มใส สมมติเป็นสุภาพสตรีก็แต่งหน้าอ่อนใส ดูแลเป็นธรรมชาติ สวยขึ้นปิ้งเลยจากที่เดิมเนี่ยยนเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะแต่ถ้าคุณเป็นคนสวยอยู่แล้วดูดีอยู่แล้ว
ครับ ครับ
แน่นอนที่สุดคุณก็อาจจะไม่ได้ทำให้เพื่อนเขาประทับใจคุณอยู่แล้วในเรื่องภาพลักษณ์ของคุณแต่ถ้าคุณยังมีอะไรที่ปรับปรุงได้
ครับ
ปรับปรุงซะ รูปร่างที่อาจจะเคยท้วมๆนิดนึง ตอนนี้กลับดูอ่อนแอนขึ้นนะคะ
อืม
ไปแบบนี้ก่อน หลังจากนั้นก็ค่อยๆไปคุยแล้วก็ไปเล่าเรื่องนะคะ
ครับ
ค่อยๆคุย คุณต้องหาจังหวะค่ะนะคะ เราจะรู้ว่าคุณจะสามารถพูดเรื่องของกิฟฟารีนได้มากน้อยแค่ไหน
ครับ
คุณจะคุยกับเพื่อนแล้วในที่สุดเนี่ย คุณจะพยายามคุยสร้างความร่าเริง สร้างความสัมพันธ์แล้วเนี่ย คุณจะรู้ว่าสำหรับคนคนนี้เนี่ยอาจจะเริ่มที่ผลิตภัณฑ์ อาจจะเริ่มที่งาน หรืออาจจะเริ่มวิธีแบบที่หลายๆคนก็ประสบความสำเร็จนะเอดเช่น
ครับ
บอกว่า เออ เราไปทำ Giffarine มาแล้วสองเดือนเนี่ยนะ เราก็ไม่ค่อยมั่นใจหรอก เราลองไปชวนคนหลายคน เราก็รักเธอนะ อยากให้เธอฟังรู้ว่าถ้าเราเล่าแบบนี้เธอช่วยติชมได้ไหมว่ามันมีอะไรที่น่าจะต้องเติมบ้าง
อืม
มีอะไรที่มันควรจะเพิ่มบ้าง หรือฉันเนี่ยยังพูดอะไรไม่ถูกบ้าง เธอลองฟังฉันพูดนิดนึงได้ไหม แล้วช่วยติชมหน่อย อันนี้บางคนก็มาแบบไม้นี้นะ
อา เพราะฉะนั้นมันก็เหมือนเราได้มีโอกาสเล่าเรื่องแล้วล่ะ
เออ เล่าละแล้วก็กลางไปด้วยแล้วก็บอกว่าเรายังใหม่มากนะ
แล้วก็ดูว่าเขาคอมเมนต์ยังไง
ถ้าเราตะกุกตะกักเธอช่วย เธอช่วยบอกเราหน่อยนะ แต่ Giffarine เขาก็มีเค้าโครงอย่างนี้ เพื่อนเองเนี่ยพอเริ่มเริ่มต้นเนี่ยเขาอาจจะรู้สึกว่าเออเขาเขาอยากจะช่วยฟังอ่ะ
ครับ บางคนเขาก็มีวิธีการเหมือนกับโน้มน้าวเข้าเรื่องนะครับ
อืม อืม
ยกตัวอย่างเช่นเขาคุยกันเรื่องของสภาพค่าครองชีพที่มันสูงขึ้น
ใช่ อืม
แต่อันนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องเครียดนิดหนึ่งนะ แต่ว่าคนที่สนิทกันเขาบอก โอ้ บางคนเห็นเพื่อนบ่น บ่นว่าช่วงนี้น้ำมันขึ้น แก๊สขึ้น ค่าครองชีพขึ้น พอ พอเพื่อนเริ่มส่งสัญญาณเริ่มโอดครวญว่าหลาย ๆ อย่างรายจ่ายมันเยอะขึ้นเนี่ย เราก็อาจจะนำเสนอวิธีการวางแผนทางการเงินรูปแบบใหม่ การซื้อของที่มี เอ่อ เรียกว่าเงินปันผลอะไรพวกนี้เข้ามาอา
อันนี้ต้องสนิทกัน
อันนี้ต้องสนิทกัน
อ่าถ้าอาจารย์เอกจะพูดเรื่องของเศรษฐกิจ เรื่องว่าเอ้ยอะไรก็แพงขึ้น เราเนี่ยมีอะไรมานำเสนอเนี่ยหมายความว่าต้องสนิทกันพอสมควร
ครับ ครับ
แต่ถ้าสนิทกันไม่มากเนี่ยบางทีการเริ่มต้นของบทสนทนาเนี่ยมันอาจจะดูรุกเกินไปค่ะ
มันก็อาจจะดูไม่เหมาะ ครับ ครับ ทีนี้คุณหมอให้ความสำคัญกับการเปลี่ยนแปลงตัวเองเนี่ยมาก
มากหมอจะพูดเลยว่ามันมากแล้วมันเป็นสิ่งที่จำเป็นจะต้องใส่ใจ
ครับ ครับ
บางคนเนี่ยมองข้ามสิ่งเหล่านี้ไปแล้วเอาแต่ท่องว่าจะต้องมีสคริปต์แล้วไปพูดกับคนยังไง
อืม
แต่คนเนี่ยเขาดูภาพเราแล้วเนี่ยเขาไม่ได้เห็นว่าเราเนี่ยดูดีอย่างที่เราพูดเลย เขาไม่ได้เห็นว่าสินค้าของเราเนี่ยจะทำให้เราเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีเลย
ครับ
เขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะไปสนใจฟังทำไม อันนี้จริงไหมล่ะ
ครับ
เรานึกถึงใจเขาใจเรานะอาจารย์เอกใช่ไหมถ้าอยู่ๆมีคนนึงเปิดประเด็นเนี่ยอย่างถ้าใครโทรศัพท์มาหาหมอแล้วไม่สนิทกันมากเนี่ยจะขอเวลาคุณหมอสักห้านาทีได้ไหมคะเนี่ยหมอจะระแวงเลยนะ
ครับ <chuckles> ครับ
คุณมีเรื่องอะไรเหรอคะ คุณส่งมาเป็นเอกสารได้ไหม ไม่อยากคุย ไม่อยากเจอ เพราะว่าหลายๆคนเขาก็มีความรู้สึกว่าจะมาทำอะไรเนี่ย
ครับ
มาชวนซื้อประกัน มาชวนซื้อสินค้าขายตรง
อืม ๆ
จะมาทำอะไรที่เขาจะต้องเสียเงินหรือเปล่าเขายังมองประโยชน์ไม่ออกอ่ะ
ครับ มันเกิดความระแวงนะเกิดความ
มันเขา ยังไม่ทันพูดเรื่องประโยชน์เลย เขาก็ไปคิดเอาเองแล้วว่าเขาจะต้องเสียนั่นเสียนี่เสียโน่นใช่ไหมคะ
อา ครับ นี่ก็คือคำแนะนำ
จังหวะการเข้าหา
จังหวะอา จังหวะการเข้าหาเรื่องราวที่พูดคุยบุคลิกของเราในขณะที่เรานำเสนอ
อืม
ทุกอย่างเป็นองค์ประกอบโดยรวมนะครับ เป็นองค์ประกอบโดยรวม แต่ก็ไม่ยากจนเกินไปนะครับ
ถ้าคุณกลัวมาก คุณไม่กล้ามากเนี่ย คุณต้องเชื่อหมอค่ะ คุณต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองก่อน
ครับ
ถ้าคุณเปลี่ยนแปลงตัวเองในทางที่ดีได้เนี่ย คุณจะเหมือนมีเครื่องมือผ่อนแรงคุณให้คุณไม่ต้องเหนื่อยพูดมากเลย
ครับ
นะคะ
เอาละครับ นี่ก็คือคำแนะนำง่ายๆที่ลองนำไปใช้กันนะครับ ครั้งต่อไปคำถามของใครจะถูกนำมาพูดคุยในรายการต้องติดตามกันครับ วันนี้เวลาหมดแล้วผมพร้อมทั้งคุณหมอต้องลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ